OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะ มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ จริงๆเนี่ยโดนะมีเยอะ มีเยอะ ถ้าสมัยที่ที่ยังอยู่แมนยูไหมโอ้แต่แต่ก็มาเรื่อยๆนะโรนลโด แต่มาในนามทีมชาติซะส่วนมากนะเวอร์ชันแมนยูก็ก็มีหลายเวอร์ชันนะนะมีหลายเวอร์ชันอืม มีหลายเวอร์ชันแต่ส่วนใหญ่เป็นโปรตุเกสส่วนใหญ่เป็นโปรตุเกสกับแมนยูนะเพราะว่าว่าตัวช่วงนั้นเนี่ย มันมาอยู่แมนยูพอดีที่ที่เกมอัปเดตอะนะนะแต่แต่ก็มีหลายเวอร์ชันนะ ฟีเจอร์เขียวเนี่ยแน่ๆมีแค่สี่เป็นมาจากทีมชาติทั้งหมดนะฮะอืม อืม เหมือนจะมาไม่บ่อย แต่ก็บ่อยอยู่นะ <laughs> เหมือนจะมาไม่บ่อย แต่ก็บ่อยอยู่นะ นะ อืม โอเค ล่าสุดเวอร์ชันนี้เป็นตัวฟรี ถ้าเทียบกับตัวอื่นเหรอ มันจะมีตัวฟรีอยู่กี่เวอร์ชัน มีหนึ่ง มีสอง มีสองเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันฟรี เอาตั้งแต่บนเลยแล้วกัน ได้หมด คือเทียบได้หมดเลยโรนลโด นะเอาจริงตัวล่าสุด เก้าสิบเก้า นะ ถ้ารวมโค้ด boost นะ นะ แต่ถ้าเทียบกับฟีเจอร์เขียวเหรอ ฟีเจอร์เขียวเนี่ย อื้อหือล่าสุดได้ความเร็ว ล่าสุดได้ความเร็วกลับมาเยอะนะ ความเร็ว balance stamina กลับมา ที่เหลือไม่เท่าไหร่วะ คือได้ความเร็วกลับมา นะ แต่ตัวเก่าเนี่ยครบเครื่องนะ ครองบอลจ่ายบอลจบสกอร์ลูกโหม่ง พลังการยิงกระโดดครบเครื่องให้ตัวเก่าดีกว่าตาม overall นะครับผม ตัวนี้ เก้าสิบเก้า หาช่องจบสกอร์ stat หลักๆไปทางโน้น ความเร็วนี้ไม่ค่อยห่าง แต่ถ้าห่างก็ speed ต้น อือหือ อือหือ แต่หาช่องดีนะตัวล่าสุดอะน่าจะหาช่องดีสุดในบรรดาโรนลโดแล้วมั้ง เก้าสิบหก เนี่ยนะแต่ให้ เก้าสิบเก้า ดีกว่า โอเค ถือว่าไม่แย่มีทีเด็ดอยู่นะ ตัวนี้มี boost ด้วยว่า เก้าสิบหก เห็นไหมหาช่องนะค่อนข้างจะดีนะ speed ต้นอ่ะค่อนข้างโอเคเก้าสิบแปดเหมือนกัน ติด boost หนึ่งร้อยป้าดติดโถอู้จบสกอร์ห่างว่ะ จบสกอร์ค่อนข้างห่างว่ะ โอเค ให้ตัว boost ว่ะนะตัวล่าสุดเนี่ยไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดแหละนะ แล้วก็เทียบพวกฟีเจอร์เขียวไม่ได้นะ ตัวนี้ deep แต่มันก็มีทีเด็ดของมัน ก็คือหาช่องเนี่ยดีกว่าทุกเวอร์ชันแน่ๆนะหาช่องดีกว่าทุกเวอร์ชันแน่ๆกับ speed ต้นเนี่ย ดีกว่าทุกเวอร์ชันแน่ๆโรนลโด Legendary มีคนใช้อยู่ปะวะหนึ่งร้อยโอ้ โอ้ต่างนะแต่หาช่องดีสุด นะฮะ หาช่องดีสุดนะตัวล่าสุดแต่หาช่องดีจริงเล่นแล้วหาช่องดีจริง นะ ตัวนี้เท่าไหร่เก้าเก้าโอ้นี่ห่างแค่หนึ่งหาช่อง นะโอ้แต่ข้างล่างกินนะความเร็วความเร็วอย่างเงี้ย นะฮะ ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เก้าแปดทำไมโอออกน้อยจังสมัยสมัยยูแมนยู นะ แต่หาช่องเยอะ ข้างล่างก็เยอะถือว่าโอเคนะล่าสุดเนี่ยได้ความเร็วได้ speed นะฮะพวกพลังการยิงเงี้ยมาเยอะเหมือนกันนะ นะแต่จบสกอร์อาจจะไม่ได้คมมากพวกครองบอลจ่ายบอลอาจจะลดลงไปเยอะ นะยังคงความหาช่องดีบวกบวกความเร็วที่เพิ่มขึ้น นะสำหรับโรนัลโดล่าสุด โอเค ตัวหนึ่งร้อยหนึ่งโอ้ตัวนี้ตัวนี้คือที่สุดแล้วสำหรับโรนัลโดนะ นะตัวหนึ่งร้อยหนึ่งคือที่สุดแล้วทุกอย่าง โอเคหมด นะหาช่องครองบอลจ่ายบอลจบสกอร์ลูกโหม่งคือดีหมดส่วนเรื่องความเร็วก็ก็ตามนั้นนะความพลังงานยิงความเร็วก็ตามนั้น นะฮะแต่ครบเครื่องนะฮะโอเค เก้าเก้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวแพ็คแหละสมัยยูแมนยูแพ็คเยอะช่วงนั้น โอเค นะล่าสุดมีทีเด็ด นะถือว่าเป็นตัวที่หาช่องได้ค่อนข้างจะดีมากๆนะถ้าจะเป็นรองก็เป็นรองแค่ตัวหนึ่งร้อยหนึ่งกับพวกความเร็วอย่างเงี้ยดีนะล่าสุดโอเคนะ มี stat ที่ค่อนข้างชัดเจนของตัวเองอะไรเงี้ย คือ feel แบบแบบค่อนข้างต่างจากเวอร์ชันอื่นนะเวอร์ชันอื่นอาจจะเน้นแบบจบสกอร์ครองบอลอะไรเงี้ยแต่เวอร์ชันเวอร์ชันนี้เน้น เน้นความเร็วกับหาช่องตัวนี้ตัวฟรีใน Daily Game รอบก่อนมั้งถ้าจำไม่ผิดน่าจะรอบก่อน หนึ่งร้อยว่ะ อู้แต่หาช่องเท่ากันเลยเว้ย หาช่องเท่ากันเลยอ่ะ โอ้โห Daily Game ดีกว่า อือหือ Daily Game ดีกว่าเลยอันนี้ดีกว่าคือ feel คล้ายๆคล้ายๆกันนะ stat ทรงมาทรงคล้ายๆกันนะแต่ Daily Game ดีกว่าเลย โอ้โหหาช่องเท่ากัน นะครองบอลจ่ายบอลจบสกอร์ นะ speed พลังการยิง balance stamina ล่าสุดจะได้แค่ speed ต้น Daily Game ดีกว่าเลยนี่ชัดเจน ตัวนี้เหรอตัวนี้เก้าเก้าโอ้ไม่แหละ ไม่ใช่ตัวที่หาช่องดีสุดแล้ว โอ้โห แม่แต่ความเร็วยังโอเค speed ต้นโอเคอยู่ อือนะตัวฟรีมา ตัวเบอร์เจ็ดอันนี้อันนี้ก็ฟรีเบอร์เจ็ดอันนี้ก็ฟรี ใช่ป่ะใช่ดิฟรีดิถ้าจำไม่ผิด เบอร์เจ็ดได้ฟรีนะ หรือเปล่าวะ เหมือนจะนะ ถ้าจำไม่ผิดฟรีนะ นะฮะจำได้ว่าฟรี เก้าเก้า โอ้วันนี้ได้อย่างเสียอย่างว่าถ้าส่วนบนเนี่ยครองบอลจ่ายบอลจบสกอร์ให้ตัวเก่าแต่ไม่ได้ห่างเยอะ ล่าสุดได้พลังการยิง speed speed ต้น สูสีนะ สูสีนะเอาจริง นะฮะ ตัวเก่าอาจจะตัวเก่าอาจจะ stat โดยรวมอาจจะดูดีกว่าแต่ก็ก็ถือว่าได้อย่างเสียอย่าง นะฮะอืมโอเคล่าสุดโรนลโดนะครับผมก็ถือว่าไม่แย่เป็นเวอร์ชันที่ที่เล่นได้นะเป็นเวอร์ชันฟรีที่เล่นได้ ถามว่าดีกว่าตัวฟรีเวอร์ชันก่อนไหม อืมผมให้ daily เกมเจียมตัวนี้เจียมสำหรับตัวฟรีนะ ตัวนี้เจียม นะแต่ตัวส่วนตัวที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นเวอร์ชันนี้หนึ่งร้อยหนึ่ง เอ็น ยู นะฮะโอเคฟีเจอร์เขียวก็ปกติหลากหลาย นะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับโรนลโดนะฮะอืมผมก็เล่นมาเล่นแล้ว ก็ถือว่ายังยังเล่นได้อยู่ ยังโอเคอยู่นะเป็นมันเป็นการเล่นที่ ที่ดีกว่า overall นะผมว่า เก้าสิบเก้า แต่เล่นได้ค่อนข้างประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง ได้เลยนะโรนลโดเนี่ย นะฮะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง ได้จากการเล่นนะนะนะไม่ได้ดูเรื่อง overall นะเอาจริงนะเล่นง่ายเล่นง่ายชิงได้จ่ายได้ความเร็วจบสกอร์หาช่องโดยรวมโอเคอ่ะ นะครับผมโอเค อืมอาจจะเหนื่อยง่ายหน่อยก็ก็ปกติด้วยวัยสามสิบเก้าปี นะคือก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะเยี่ยมนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's